ความสุขของการนั่งล้อมวงรอบกองไฟทำอาหารแบ่งกินกันระหว่างเพื่อนฝูงครอบครัวเนี่ยเป็นอะไรที่ทดแทนไม่ได้ครับ ไม่ว่าเราจะเข้าไปแคมปิ้งในป่า ก่อกองไฟในป่าหรือว่าเราจะอยู่ที่บ้าน คราวนี้เรามารู้จักกับเตาปิ้งย่างตัวหนึ่งจาก Solo Stove ชื่อว่า Solo Stove Grill ที่จะทำให้เรามีความสุขกับการปิ้งย่างรอบกองไฟ ในบ้านหรือในแคมป์ มาดูกันเลยครับ นี่ครับ รอบกองไฟอันใหม่ของผม Solo Stove Grill นะครับ ชื่อก็บอกอยู่แล้วเป็น grill สำหรับปิ้งย่างโดยเฉพาะ แล้วก็เหมาะมากที่จะใช้กับที่บ้าน ซึ่งตอนนี้เราถูกล็อกดาวน์กันอยู่นะครับ หรือว่าจะแบกไปแคมป์ ล้อมวงกับเพื่อนฝูงก็สนุกสนานเลย มันเป็น grill ที่พิเศษมากครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูว่ามันพิเศษยังไง Solo Stove Grill เนี่ยก็เป็นเตา Solo Stove ขนาดใหญ่เลยครับ 22 นิ้ว มีฝาปิดที่เราจะปิ้งแล้วก็อบไปได้นะครับ ถ้าเราเปิดออกมาก็จะเห็นเลยว่า ข้างในนี้นะครับ มีตะแกรง อย่างดีสำหรับปิ้งย่าง นี้เรายกออกได้ ข้างล่างนี้นะครับ ก็จะเป็น ตะแกรงสำหรับวางถ่าน ใต้ลงไปอีก ก็เป็นเทรสำหรับรองขี้เถ้านะครับซึ่งก็ทำให้ เจ้า Solo Stove ตัวนี้ทำความสะอาดง่ายมากใช้งานหลังจากใช้งานแล้ว ก็เห็นร่องรอยนะครับ ว่านี้พวกผมใช้ปิ้งย่างกันมาหลายรอบแล้ว เช่นเดียวกับ Solo Stove ตัวอื่นๆนะครับ เจ้า grill เนี่ยมีการทำงานด้วย การเผาไหม้2รอบนะครับ เดี๋ยวลองดูกันว่ายังไง Solo Stove Grill ก็มีการทำงานคล้ายๆ Solo Stove ตัวอื่นที่เรารู้จักกันครับ หลักการเหมือนที่เราเรียนมาตอนเด็กๆ พอเราจุดไฟ อากาศร้อนมันก็จะลอยสูงขึ้นนะครับ ลอยสูงขึ้น ก็จะมีแรงดูด อากาศเข้าทางรูนี้นะครับ อากาศส่วนหนึ่งก็จะลอยขึ้นมาถูกดูดให้เข้าไป ในผนัง2ชั้นตรงนี้ นะครับ แล้วก็วนไปเข้าด้านใน ทำให้มีลมร้อนเนี่ยเป่าเข้าไปใน กองไฟตลอดเวลาเหมือนกับเรานั่งพัดหรือว่าเอาพัดลมเป่า นะครับ ก็จะทำให้ เกิดการเผาไหม้ที่สมบูรณ์มากขึ้นเพราะใช้ลมร้อนเป่าเข้าไปนะครับ ก็จะทำให้เตาเนี่ย มีควันน้อย เผาไหม้ให้อุณหภูมิสูงมากครับ ถ้าได้เห็นตัวจริงของเจ้า Solo Stove Grill ตัวนี้ แล้วลองจับมันดูก็จะรู้สึกได้เลยครับว่ามันเป็นงาน ที่ประณีตมากนะครับ ทั้งตัวเนี่ยทำจากสเตนเลส 304 อย่างดี งานเชื่อมงานปั๊มเนียบมากนะครับ ไม่มีรอยต่อให้เห็น ถ้าเราเพียงแต่ดูแลมันเล็กๆน้อยๆ ไม่ทิ้งขว้างเนี่ย มั่นใจเลยครับว่า Solo Stove Grill ตัวนี้จะ อยู่กันชั่วชีวิต ใช้ไปได้ชั่วชีวิตเลย แล้วก็มันก็รับประกันตลอดชีวิตจริงๆด้วย เตา Solo Stove Grill ตัวนี้ต่างกับ Solo Stove ตัวอื่นนิดนึงนะครับ ก็คือมันออกแบบมาให้ทำกับข้าวด้วยถ่าน ไม่ใช่ไม้ฟืนเหมือน Solo Stove อื่นๆ วันนี้เราก็มีถ่านรุ่น prototype นะครับ หรือทดลองทำของเรา เป็นถ่านสำเร็จรูปที่จะเอาไว้ใช้กับเตาบาร์บีคิวแบบนี้ เราก็จะมาจุดกับ Solo Stove Grill กันเลยครับ นะครับแล้วถ่านเผาได้ที่แล้วครับ สังเกตดูนะครับ นอกจากถ่านอันนี้จะเป็นถ่าน ไร้ควันที่ทำจาก เศษไม้ไผ่นะครับ ไม้ไผ่ที่เขาทำอุตสาหกรรมต่างๆเนี่ยมาอัดเป็นถ่านไร้ควันแล้วเนี่ย พอใช้กับเตา Solo Stove Grill ซึ่ง มันมีการเอาลมร้อนมาเผาเนี่ยสังเกตดูไม่มีควันไฟเลย นะครับ ก็ไปปิ้งย่างที่ไหนก็ไม่มีใครบ่นข้างบ้านก็ไม่บ่นนะครับ พอถ่านได้ที่ขาวได้ที่แล้ว แล้วก็วางตะแกรงแล้วก็เริ่มย่างเนื้อกันเลยดีกว่า ไฟได้ที่แล้วครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตส่งต่อให้เชฟเติร์ดคนที่ผมคิดว่าย่างเนื้อเก่งที่สุดคนหนึ่งที่ผมรู้จักมาเลย ให้เขามาสาธิตต่อ
ได้เวลาย่างสเต็กแล้วครับ วันนี้เรามี tenderloin ครับ เนื้อสันใน แล้วก็ตอนนี้เตาค่อนข้างร้อนแล้วตะแกรงร้อนพร้อม การย่างเนื้อสเต็กนะครับ ไฟต้องแรงแรงมาก ตอนนี้ดูเหมือนไม่แรงแต่ว่ามันเป็นถ่าน อัดนะครับ มันก็เลยไม่มีเปลว แต่ความร้อนตอนนี้ร้อนมากไฟร้อนขึ้นตาตาหยีเลย เรามาเริ่มกันดีกว่า เนื้อใหญ่ๆ ไฟแรงๆนี่ ลงไปเลย นี่ฟืด เราสามารถเปิด ตะแกรงอย่างนี้ได้ครับ ไม่ต้องมายกทั้งอัน จะขยับถ่านจะเติมถ่านก็ได้ง่ายมาก ไม่ต้องมาเรียกเพื่อนมาช่วยกันยกตะแกรงนะฮะ สะดวกมาก นี่มีให้ยกสองฝั่ง เจ๋งครับเจ๋ง นี่ครับโรยไปครับ ไม่ต้องกลัวเกินครับ มันไม่ซึมเข้าไป ลึกๆหรอกความเค็มโรยไปได้เยอะๆ เนื้อดีเราแค่เกลือพริกไทยก็เพียงพอครับพริกไทยแล้วแต่ชอบนะครับ จะใส่ก่อนใส่หลังก็ได้ บางคนอาจจะใส่หลังชอบใส่หลัง เพราะกลัวพริกไทยมันจะกลิ่นไหม้อะไรเงี้ย หรือจะใส่ก่อนก็ได้เพื่อเสริมกลิ่น ก็ตามอัธยาศัยครับ อาหารไม่มีผิดไม่มีถูก เตาตัวนี้มันมีดีมากกว่านี้ครับ มันมีฝา <laughs> ฝาเนี่ยนะครับ เราช่วยสร้างอุณหภูมิเหมือนเป็นการอบ สามารถอบบาร์บีคิวก็ได้ อบเนื้อก็ได้นะฮะ นี่เห็นไหม แล้วก็ตัวเตาเนี่ยนะครับ มีฝา มีรูที่ปรับ ทำให้อากาศไหลเวียนได้ดีครับ จะปิดก็ได้ จะเปิดก็ได้นะฮะ นอกจากนั้นถ้าเรายังไม่ใช้เรา สามารถแขวนมันไว้ได้ มีตัวแขวนอยู่นี่ครับ นี่ไม่ต้องไปวางที่พื้น ตอนนี้เราย่างเนื้อเสร็จแล้วครับ สังเกตความจุยซี่ของมันครับ น้ำชุ่มฉ่ำ การที่มีฝาสำหรับ ครอบของเตาย่างเนี่ยนะครับทำให้เก็บความชุ่มชื้นของเนื้อไว้ได้ดีนะครับ ก็ เราลองมาหั่นดูเลยกันดีกว่า นี่ครับสุกเสมอครับ สุกเสมอนี่คือสุกทุกรอบสุกทุกครั้ง นี่ไหมเนื้อนุ่มเนื้อนุ่ม ความชุ่มชื้นยังอยู่คือ ถ้าเตาแบบไม่มีฝาเนี่ยอาจจะย่างได้สุกจริง แต่ก็ความชุ่มชื้นอาจจะหายไปเยอะเหมือนกัน แล้วก็ การปิดฝาเนี่ยทำให้ ควันทั้งหลายแหล่มาช่วยเสริมความหอมของเนื้อได้
Solo Stove Grill ครับ นำบรรยากาศรอบกองไฟไปกับเราได้ทุกที่ ไม่ว่าเราจะไปแคมป์ในป่า หรือว่าติดอยู่ในเมืองแบบนี้ ก็ปิ้งย่างสร้างความสุขกันได้ ใช้ได้ยาวๆเลยครับ ดูจากคุณภาพของเตาแล้ว ผมว่าใช้ไปทั้งชีวิตมันก็ยังไม่พัง คุ้มครับ Solo Stove Grill